เอกสารหลักฐานออกมายืนยันสิ่งที่ธกสอ่ะมาขอกูพูดออกมาทำไมเรื่องสามหมื่นล้านอ่ะทำให้ธนาคารอ่ะเสียชื่อเสียงอีกเข้าไปใหญ่ เลือดไหลแทนที่จะอุดเลือดทำให้เลือดมันไหลหนักเข้าไปหนัก ทำอย่างเงี้ยมันถูกเหรอบอกไหมกับการที่จะเป็น
ไม่ใช่ครับ เจมในสภาพ
หนูไม่กลัวหรอกนะจะโดนไล่ออกอ่ะ
ไม่เดือดร้อนครับ และไม่ต้องเอาโบนัสมาขู่
ใช่หนูยอมเสียโบนัสหนูออกไปให้เขาลาออกโดยรับผิดชอบด้วย ลาออกอย่างเดียว ลาออกอย่างเดียวไม่พอ ไอ้เรียกมาทำไม เรียกมาแล้วก็มาพูด
พี่ต้อพี่ต้อแล้วดีลนี้พี่ต้อปล่อยให้ผ่านได้ยังไงอะครับ ไหนว่า ทุกสินเชื่อสหภาพจะดูครับที่ประชุมวันนั้นนะครับ
จำได้ไหม ที่พูดว่า
แล้วปล่อยผ่านได้ยังไงฮะ
สัญญาลูกผู้ชายอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
สัญญาลูกผู้ชายอ่ะ มัวจะกลัวกันอยู่ได้ กลัวอะไรไม่ทราบ
เห็นความสามารถของผู้หญิงไหมครับอายไหม